สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วในสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน iPad mini 4 นะครับผมก็ลูกค้ามาในการในส่วนของตัวแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ก็ลูกค้า มีจุดประสงค์ที่จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวแบตก้อนเก่านะผมหลังจากที่ใส่ไปนะครับผมก็พอเปิดปุ๊บแล้วก็ดับไปเลยนะครับเปิดปุ๊บแล้วก็ดับนะครับ แบตเตอรี่เสื่อมแล้วนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับก็หลังจากที่ เปลี่ยนก้อนใหม่ไปก็เนี่ยฮะก็เปิดได้ปกติเลยครับผมยังไม่ดับนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะฮะที่เจอปัญหาแบตเตอรี่เสื่อมนะครับผมหรือแบตบวมนะครับผมก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะฮะทางเรายินดีให้บริการนะครับตอนนี้เรามีอยู่ 6 สาขาด้วยกันนะผมก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแค แล้วก็ไอฟิลบางนานะครับสะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ